รากเหง้าคำไทยสองพยางค์ที่ยิ่งใหญ่และลึกซึ้งช่วยยึดโยงหัวใจของลูกหลานเข้าไว้กับบรรพชนต้นกำเนิดวงตระกูลไทยคำจีนคำภูมิใจนำเสนอเรื่องราวของการศึกษาของคนวัยทำงานที่ถูกพูดถึงทั่วบ้านทั่วเมือง หลักสูตรวิทยาการผู้นำไทยจีนวทจ.พาผู้เรียนย้อนรอยตำนานจีนพ้นทะเลสักการะหลวงปู่ไต้ฮงณมูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง
สวัสดีครับพี่ๆน้องๆทุกท่านครับผมวิทย์ไทยคำจีนคำครับพาทุกท่านกลับมาที่มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งศาลเจ้าไต้ฮงกงพลับพลาชัยกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีครับที่เราจะมาไขความลับถอดรหัสว่าภารกิจของป่อเต็กตึ๊งนั้นเป็นยังไงมาอย่างไรโดยเราได้ติดตามคณะนักศึกษาของหลักสูตรวิทยาการผู้นำไทยจีนครับวันนี้เหมือนมาเข้าห้องเรียนกันอีกครั้งหนึ่งทบทวนตั้งแต่ต้นจีนพ้นทะเลเป็นมาอย่างไรเกี่ยวอะไรกับองค์หลวงปู่ไต้ฮงและเกี่ยวอะไรกับการกู้ภัยที่อยู่ข้างๆผมตรงนี้ร่วมศึกษาทำความเข้าใจไปพร้อมกันกับเราในวันนี้ครับ
สถาบันวิทยาการผู้นำไทยจีนมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติดีไซน์ห้องเรียนจีนศึกษาสำหรับบรรดานักธุรกิจและข้าราชการชั้นนำครับให้สมัครกันเข้ามาอัปเดตความรู้และเข้าใจเรื่องจีนเอาไว้อย่างลึกซึ้งมากๆวิทยากรแต่ละท่านที่มาบรรยายเนี่ยเข้าขั้นเป็นแม่เหล็กของวงการทางด้านของวิชาการและธุรกิจรวมถึงหลักสูตรครับยังจัดให้มีการลัดฟ้าไปนั่งเรียนในมหาวิทยาลัยปักกิ่งสถาบันการศึกษาชั้นนำของแผ่นดินมังกรด้วย และยังไม่ลืมที่จะย้อนรอยเส้นทางมังกรเพื่อให้เข้าใจความเป็นจีนสยามให้ดียิ่งขึ้น โดยการยกคณะพากันมาดูกิจการของมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งองค์กรการกุศลเอกชนที่เก่าแก่อายุมากกว่า1ศตวรรษเลยทีเดียวครับ โดยได้ศาสตราจารย์พิเศษวิบูลย์ตั้งกิติภาภรณ์กูรูด้านจีนชั้นนำของเมืองไทยมาถ่ายทอดความรู้ทางประวัติศาสตร์เริ่มด้วยประเด็นที่คนไทยส่วนใหญ่ยังไม่ค่อยแน่ใจนั่นคือ คนไทยมาจากไหน อาจารย์วิบูลย์นำเสนอผลการศึกษาเรื่องของอาณาจักรอ้ายลาวทางตอนใต้ของจีนที่ต้องย้อนเวลากลับไปถึง 2,000 ปีถือเป็นถิ่นฐานเดิมของชนชาติไตที่ได้กระจายออกไปอยู่ในอินเดียเวียดนามส่วนหนึ่งของเมียนมาสปป.ลาวภาคเหนือของไทยและน่าจะเป็นต้นกำเนิดสายหนึ่งของเลือดคนไทยในปัจจุบันด้วย เป็นยุคที่เก่าแก่กว่าอาณาจักรน่านเจ้าที่เรามักจะพูดถึงว่ามีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองต้าหลี่มณฑลยูนนานด้วยซ้ำไปครับ การอพยพลงใต้ของชนเผ่าไตคาดว่าเพราะหนีภัยการรุกรานของเผ่าที่เข้มแข็งกว่าในหลายยุคหลายสมัย น่าสนใจตรงเมือง 12 ปันนาของจีนในปัจจุบันมีอีกชื่อว่านครเมืองไตหรือก็คือนครเมืองไทย เป็นที่อยู่ของชาวไทยลื้อเชื่อว่าแบ่งการปกครองออกเป็นไร่นาทั้งหมด 12,000 ไร่หรือก็คือ 12 พันนาหรือ 12 ปันนาที่เราเรียกกันส่วน 12 จุไทยบันทึกในพงศาวดารบอกว่าเป็นชุมชนใหญ่ของชาวไทยดำ 8 เมืองไทยขาว 4 เมืองจึงถูกเรียกรวมว่าเมือง 12 จุไทยหรือ 12 เจ้าไทยหรือบางคนบอกว่า 12 ผู้ไทยมีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองแถงหรือเดียนเบียนฟูในเวียดนาม จะเห็นได้ว่าดินแดนเหล่านี้ครับอยู่ไกลจากอาณาเขตของประเทศไทยตามการลากเส้นแบ่งแดนในระบบรัฐชาติปัจจุบันทั้งสิ้นแต่มีชื่อเรียกสอดคล้องหรือแทบจะบอกได้ว่าเป็นรากเดียวกันกับภาษาไทยที่เราใช้พูดคุยกันอยู่ อาจารย์วิบูลย์ยังได้พูดถึงที่มาของชื่อประเทศสยามที่คาดว่าจะมาจากภาษาจีนในคำว่าเชียนในสำเนียงจีนกลางที่หมายถึงดินแดนพระอาทิตย์ขึ้นหรือก็คือสุพรรณภูมิคาดว่าเป็นเมืองสุพรรณบุรีในยุคก่อนที่อาณาจักรสุโขทัยจะเรืองอำนาจเสียอีก คนไทยยุคก่อนครับเรียกตัวเองว่าเป็นชาวอโยธยาหรืออยุธยาส่วนบันทึกของจีนเรียกว่าเสี่ยมล้อในสำเนียงแต้จิ๋วหรือเชี่ยหลัวในสำเนียงจีนกลาง เชียนคือสุพรรณภูมิอย่างที่บอกไปครับส่วนหลัวก็คือหลัวหูหมายถึงละโวลพบุรีสอดคล้องกับหลักฐานไทยในการก่อกำเนิดขึ้นของกรุงศรีอยุธยาหลังจากสองอาณาจักรข้างต้นดองเป็นญาติกัน ใครชอบเนื้อหาแบบนี้และอยากเรียนกับอาจารย์ด้วยตัวเองนะครับสอบถามข้อมูลเบื้องต้นได้ตามช่องทางที่ขึ้นไว้ให้ได้เลย อาจารย์ได้เล่าถึงความผูกพันกันทางสายเลือดระหว่างชนชั้นปกครองของไทยและจีนรวมถึงบทบาทของชาวจีนบางกลุ่มที่สามารถสร้างฐานะไต่เต้ารับราชการในระดับสูงมาตลอดตั้งแต่ครั้งกรุงเก่าจนถึงรัตนโกสินทร์ รวมถึงชาวจีนพ้นทะเลในไทยที่มีบทบาทในหลายช่วงหลายตอนของประวัติศาสตร์หนึ่งในนั้นคือนายเหียกวงเอี่ยม เอี่ยมเอี่ยมสุรีวีรชนผู้สละชีพถูกลอบสังหารหลังจากระดมพลังชาวจีนในไทยต่อต้านการรุกรานของญี่ปุ่น ซึ่งหลานปู่แท้ๆของท่านก็คือคุณอรัญเอี่ยมสุรีประธานคณะกรรมการบริหารสถาบันวิทยาการผู้นำไทยจีนที่ก่อตั้งหลักสูตรวทจ.ขึ้นมาและผลักดันมาจนถึงรุ่นที่ 6 แล้วครับในปีนี้ วันนี้ท่านได้มาบรรยายถึงเหตุผลของการอุทิศตนเพื่อสังคมการบริจาคทรัพย์สินเงินทองเพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้จะสร้างความสุขได้อย่างไรโดยได้เปิดคลิปบทสัมภาษณ์ของศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัยองคมนตรีพูดถึงบุญคุณข้าวต้มชามแรกที่ได้จากมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งลองไปฟังบางช่วงบางตอนครับ
พวกลูกๆมาอยู่เมืองไทยเมื่อมีหลานก็ส่งไปเรียนที่เมืองจีน เตี่ยผมก็ไปเรียนที่เมืองจีนเกิดเมืองไทยแล้วเมื่อหลานทุกคนจบแล้วเนี่ยทวดผู้หญิงซึ่งตอนนั้นอายุมากละ 8-90 ก็คิดว่าจะมาอยู่กับหลานเพราะว่าที่โน่นไม่มีใครละก็นั่งเรือมาจากเทงไห้มาที่คลองเตยเนี่ยแล้วเผอิญในเรือเนี่ยมีโรคระบาดตาแดงถูกกักตัวหมดทั้งเรือเลย รวมทั้งทวดผมด้วยไม่ได้เตรียมว่าจะต้องอยู่ในเรืออีกเดือนหนึ่งสุดท้ายทวดก็เล่าให้ฟังว่าที่รอดตายได้เพราะว่ามูลนิธิป่อเต็กตึ๊งเนี่ยจัดข้าวต้มไปให้ทั้ง3มื้อเลยวันหนึ่งทวดก็จำตรงนี้เป็นความเมตตาของป่อเต็กตึ๊งผมจำได้ว่าจนผมโตนะเตี่ยผมกับแม่ผมเนี่ยเมื่อได้เงินมาเหลือเนี่ยจะใส่ซองไว้ และถึงสิ้นปีก็จะทำบุญให้ป่อเต็กตึ๊ง จนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยผมตั้งปณิธานไว้ว่าอะไรก็ตามถ้าผมจะสามารถตอบแทนบุญคุณป่อเต็กตึ๊งได้เนี่ยผมจะทำทุกเรื่องเลย
ในนี้สิ่งที่น่าสนใจคือเรื่องแรกนี่เรื่องข้าวต้มชามแรก คนจีนสมัยก่อนมาอพยพมาแล้วเนี่ยสำเภาหัวแดงที่เมื่อกี้ท่านอาจารย์วิบูลย์เล่าให้ฟังแล้วมาถึงประเทศไทยแล้วเนี่ยอดอยากมาเป็นเวลา10 กว่าวันเนี่ยไม่มีอะไรทานไม่ได้ตกถึงท้อง ป่อเต็กตึ๊งเนี่ยไปให้ข้าวต้มชามแรกในเคสของปู่ทวดของท่านองคมนตรีเนี่ยนั่นกรณีพิเศษนะครับเพราะว่าท่าน โรคระบาดอยู่บนเรือลำนั้นนะครับลงไม่ได้ซึ่ง30 วันถ้าอยู่บนเรือไม่มีอาหารเนี่ยก็คงไม่สามารถมีชีวิตรอดได้ก็กลายเป็นว่าโยงไปถึงเรื่องที่ว่าตอบแทนคุณแผ่นดินคนสมัยก่อนจะลึกเรื่องนี้มากมันเป็นวัฒนธรรมจีนส่วนหนึ่งที่ตอบแทนคุณผู้ที่มีพระคุณมีบุญคุณกับเรานะครับ
อย่างที่ท่านองคมนตรีได้กรุณาให้ข้อคิดกับไทยคำจีนคำของเราเอาไว้ครับระหว่างยกกองไปสัมภาษณ์ที่ทำเนียบองคมนตรีเมื่อวันก่อนว่าการช่วยเหลือสังคมนั้นไม่จำเป็นต้องให้เป็นตัวเงินเสมอไป อาสามาออกแรงหรือว่าช่วยให้ความคิดก็เป็นงานจิตอาสารูปแบบหนึ่งเช่นกันอย่างตัวคุณอารันเองครับปัจจุบันนี้นอกจากจะบริหารสถาบันวิทยาการผู้นำไทยจีนแล้วครับยังดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการคลินิกการแพทย์แผนจีนหัวเฉียวอีกหนึ่งหน่วยงานในเครือของมูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง น้อยคนจะทราบครับว่างาน full time ที่ต้องสละเวลาในการทำธุรกิจส่วนตัวมารับผิดชอบเต็มตัวแบบนี้เนี่ยท่านไม่ได้เงินเดือนเป็นการตอบแทนแม้แต่บาทเดียว วันก่อนครับท่านยังได้พาทีมงานของเราไปเข้าพบเพื่อสัมภาษณ์คุณสุเมธตันทุวนิชประธานกรรมการบริษัทโงฮกจำกัดผู้เดินเรือส่งสินค้าทางทะเลรายใหญ่ที่มักจะบริจาคเงินทองช่วยเหลือสังคมเป็นประจำเพื่อนำคลิปมาใช้เปิดประกอบการบรรยายในวันนี้ที่เราเห็นในภาพ เรานำไฮไลท์ส่วนหนึ่งมาฝากกันครับส่วนตัวเต็มเนี่ยอย่าลืมกดติดตาม YouTube Channel ของเรา Awake Media เอาไว้พร้อมแล้วนะครับทีมงานจะอัปโหลดและเผยแพร่ต่อไปด้วยครับ
กิเลสของมนุษย์อ่ะมันเป็นสิ่งที่หนีไม่พ้น ทุกคนก็ต้องมี มันก็อยากจะลองทุกอย่างอะนะอยากได้ sport car อยากได้อะไรมันก็ธรรมดา แต่พอได้แล้วเนี่ยมันต้องคิดเป็นว่าเอ้ยมันก็แค่นั้นแหละนะ มันเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นภาระเปล่าๆเกิดมามีตังค์เยอะมีตังค์น้อยผมว่าอยู่ที่บุญกรรมนะผมทำงานมาก็ทำไปวันๆแหละบังเอิญได้จังหวะบางทีก็ได้ตังค์มาเยอะหน่อยแค่นั้นเองเมื่อได้มาเยอะหน่อยก็แบ่งปันให้คนอื่นมากหน่อยก็แค่นั้นมีได้น้อยก็ทำบุญน้อยหน่อยก็แค่นั้นไปเรื่อยๆไม่ได้คิดอะไรมากเราอยู่แค่พอเพียงของเราพอแล้ว กินข้าววันละ3 มื้อไปไหนมาไหนได้พอใจแล้วอยู่ของเราอย่างเงี้ยเราทำในสิ่งที่คิดว่าทำแล้วดีต่อตัวเราเองต่อสังคมพอแล้ว
สิ่งที่แกพูดหลายเรื่องน่าสนใจบางทีพวกเราเองเนี่ยเผลอๆไปพอมีทรัพย์สินเงินทองเราก็ไปยึดติดกับกิเลสซื้อรถดีๆซื้อบางคนซื้อเครื่องบินมาสุดท้ายซื้อมาแล้วมันก็กลายเป็นภาระนะครับส่วนที่หลายๆคนซื้อเรือต่างๆก็บอกมีความสุขกับวันที่ซื้อกับวันที่ขายการที่มีภาระเยอะๆเนี่ยมันทำให้ชีวิตเราเนี่ยมันไม่มีความสุขสิ่งที่ทางพี่สุเมธพูดให้เนี่ยผมว่าน่าสนใจมากคือ คุณพ่อท่านเนี่ยผมเข้าใจไม่ผิดเนี่ยเป็นประธานปอเต็กตึ๊งคนที่3กงผมเนี่ยเป็นคนแรกแล้วท่านเองเนี่ยไม่เคยสอนลูกว่าควรต้องทำอะไรวันนี้เองเนี่ยพี่สุเมธเองแกก็ไม่สอนลูกให้ควรจะทำอะไรแกก็ทำเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นข้อคิดที่ดีนะครับว่าถ้าเราอยากให้ลูกหลานของเราเป็นยังไง เราก็ทำตัวแบบนั้นนะครับลูกหลานก็คงจะใช้วิจารณญาณในการที่จะเลียนแบบสิ่งดีๆที่เราทำต่อไป
ป่อเต็กตึ๊งมีชื่อเต็มว่าหัวเคี้ยวป่อเต็กเสียงตึงแปลว่าสถานที่ซึ่งชาวจีนพ้นทะเลตอบแทนบุญคุณแผ่นดินด้วยการทำความดีเงินบริจาคจากเจ้าสัวใจดีมากมายที่อยากตอบแทนสังคมโดยให้มูลนิธิเป็นสะพานบุญรวมเข้ากับน้ำใจของคนไทยทุกหมู่เหล่าแปลสภาพเป็นการช่วยเหลือที่หลากหลายจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นภารกิจด้านการกู้ภัยอย่างที่เรารู้กันงานสังคมสงเคราะห์ทิ้งกระจาดมอบข้าวของเครื่องใช้ผ้าห่มต้านภัยหนาวมอบเครื่องมือทำกินร่วมกับภาครัฐที่ช่วยฝึกหัดอาชีพแจกจักรยานให้เด็กๆในถิ่นห่างไกลช่วยเหลือแม่เลี้ยงเดี่ยว งานแจกทุนการศึกษารวมถึงให้สมุดดินสอที่ดำเนินการมาหลายสิบปีหลายคนคงเคยได้ใช้นะครับรวมถึงการรักษาพยาบาลโดยโรงพยาบาลหัวเฉียวและคลินิกการแพทย์แผนจีนหัวเฉียว สาธยายเท่าไหร่ก็ไม่หมดจริงๆขนาดหนึ่งในผู้เรียนหลักสูตรของเราในวันนี้ครับยังได้ออกมายอมรับและขอบคุณด้วยตนเองว่าเคยได้รับการช่วยเหลือจากมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งอันนี้ถือว่านอกสคริปต์ไม่มีใครเตรียมใครเอาไว้ก่อนเลยนะครับ
เท้าเรายังไม่ทันจะแตะเบรก ก็ประสานงาบนทางด่วนนะครับ รถก็ เละ ทั้งเราทั้งเขานะฮะ โดยที่ ประตูรถก็อยู่ทางด้านข้างบนเรานะฮะ ประตูเปิดไม่ออกเลยครับ และควันในรถก็เริ่มเข้ามาในภายในช่วงที่เรากำลังคิดว่าเราแย่แล้วเนี่ยทางมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งเนี่ยแหละครับ ที่มาค่อนข้างจะรวดเร็ว แล้วก็มางัดประตูด้านบน เพื่อดึงร่างของเรา ออกไป อยากจะมากล่าวขอบคุณด้วยตัวเอง ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยครับผม
หลายๆท่านอาจจะคุ้นเคยนะครับมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งนะครับจะมีพื้นที่หลักๆอยู่2ฝั่งด้วยกันครับแถวแถวพลับพลาชัยนะครับด้านนี้ทราบว่าเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นที่จอดรถนะครับตอนนี้ก็เป็นอาคารสำนักงานนะครับแล้วก็บริเวณที่เราเข้าไปนั่งฟังบรรยายก็จะอยู่ฝั่งนี้นะฮะส่วนฝั่งเดิมเนี่ยเก่าแก่เลยก็คือศาลเจ้าไต้ฮงกงพลับพลาชัยนะครับที่เดี๋ยวพี่ๆเนี่ยก็จะมีโอกาสเข้าไปเดินเยี่ยมชมแล้วก็สักการะองค์หลวงปู่ด้วยนะครับที่ถือว่าเป็นศูนย์รวมพลังศรัทธาหลายๆท่านอาจจะเคยมางานแถวนี้แล้วนะครับโอ้โหบริเวณแถวนี้นะครับถ้ามีงานตรุษจีนนะครับหรือว่าพิธีเวียนธูปเนี่ยก็จะเนืองแน่นไปด้วยผู้คนนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีครับที่เราจะได้มาทบทวนความทรงจำแล้วก็ร่วมซาบซึ้งไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งครับ
คำฝากฝังจากบรรพบุรุษของหลายๆบ้านที่ย้ำว่าอย่าลืมป่อเต็กตึ๊งและให้มันกลับมาช่วยเหลือทุกครั้งที่มีโอกาสรวมถึงพลังศรัทธาที่มีต่อหลวงปู่ไต้ฮงดึงดูดให้สาธุชนเดินทางกลับมายังศาลเจ้าไต้ฮงกงพลับพลาชัยแห่งนี้เนืองแน่นทุกครั้งในทุกๆเทศกาลสำคัญกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตใครหลายคนไปแล้วก็ว่าได้ และในโอกาสนี้ครับคณะผู้เรียนหลักสูตรวทจ.ได้แบ่งกลุ่มเดินเยี่ยมชมหอประวัติที่บอกเล่าเรื่องราวของมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งอย่างละเอียดในรูปแบบของพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตชีวานอกจากนี้ยังได้สักการะหลวงปู่ไต้ฮงซึ่งชาวจีนนามว่าเบยุ่นได้อัญเชิญรูปจำลองของท่านมาจากตำบลหัวเพ้งอำเภอเตี่ยเอี้ยะจังหวัดแต้จิ๋วมณฑลกวางตุ้งตั้งแต่ปี 2439 นู่นเลย ซึ่งพี่ๆน้องๆที่รับชมเราอยู่และมีความศรัทธาในองค์หลวงปู่พอจะมีเวลาอยากเดินทางไปกราบถึงศาลและสุสานของท่านที่เมืองจีนก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่หมายเลข 0829424494 0829424494 หรือแอดไลน์ ID ไทย Chinese Tour ไทยคำจีนคำเราจัดทริปนำคณะไปแต้จิ๋วซัวเถาอย่างต่อเนื่องนอกจากจะได้ไหว้พระและเทพเจ้าหลายองค์แล้วนะครับยังคงคอนเซปต์กินหรูอยู่สบายนอนโรงแรม5ดาวโดยผมวิทย์ไทยคำจีนคำร่วมเดินทางและพร้อมดูแลทุกท่านครับ
หลังจากที่เราดื่มด่ำกับเรื่องของประวัติศาสตร์ไปแล้วนะครับโซนนี้นะฮะเดี๋ยวพี่ๆเนี่ยจะได้มาทำความรู้จักนะครับแล้วก็ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับภารกิจในการกู้ภัยเรียกว่าเป็นงานในปัจจุบันของป่อเต็กตึ๊งที่ร่วมกับหน่วยงานต่างๆทั้งในและต่างประเทศนะครับเครื่องไม้เครื่องมือเหล่านี้นะครับไม่ได้มาจากที่ไหนนะครับนอกจากน้ำจิตน้ำใจของคนไทยด้วยกันนะครับแล้วก็เงินบริจาคที่ทุกท่านนั้นได้ทำมาหากินแล้วก็นำมามอบแล้วก็เป็นการตอบแทนสิ่งดีๆให้กับสังคมให้พี่ๆเจ้าหน้าที่นะครับทั้ง อาสาสมัครนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ของทางมูลนิธิเองเนี่ยได้มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยนะครับไปทำงานช่วยเหลือสังคม อย่างที่เมื่อสักครู่เนี่ยได้มีคนบอกเอาไว้นะครับว่าเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับของใกล้ไม้ใกล้มือเนี่ยสำคัญมากรวมถึงองค์ความรู้ต่างๆก็สำคัญมากมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งถือว่าเป็นศูนย์กลางของเรื่ององค์ความรู้ในการกู้ภัยในปัจจุบันครับ อย่างที่ป้ายได้เขียนบอกเอาไว้นะครับว่ามีการรับบริจาคทุกวันเลยนะครับตั้งแต่ 7 โมงเช้านะฮะจนถึง 6 โมงเย็นไม่ต้องไปหาซื้อข้าวสารอะไรมาให้วุ่นวายแต่ว่าทางมูลนิธิเนี่ยมีการจัดหาไว้ให้นะครับในของที่มีคุณภาพดีรวมถึงบริจาคโลงศพผ้าดิบต่างๆก็จะมีราคาเนี่ยเขียนเอาไว้ชัดเจนมีมากให้มากมีน้อยให้น้อยนะครับไม่มีเงินก็ไม่เป็นไรนะครับมาอาสากันใช้วิชาความรู้ใช้เวลาหรือว่าใช้ความสามารถของเราเนี่ยทำงานเพื่อสังคมนะครับพี่ๆเจ้าหน้าที่นะครับก็จะคอยดูแลนะครับให้คำแนะนำแล้วก็คอยรับบริจาคกันเป็นประจำแบบนี้นะครับรวมถึงพี่ๆที่ทำงานด้านสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆของป่อเต็กตึ๊งก็จะมีการเผยแพร่ข่าวสารอย่างต่อเนื่องทำให้ในปัจจุบันนี้นะครับการบริจาคไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความช่วยเหลือนะครับหรือว่าทรัพย์สินเงินทองต่างๆก็สามารถทำได้ง่ายเพราะว่าโลกของการสื่อสารไร้พรมแดนในปัจจุบันช่วยเชื่อมเราเข้าหากันก็ถือว่าไทยคำจีนคำของเรานะครับแล้วก็ผมประวิทย์รวมถึงทีมงานครับก็มีความสุขมากๆนะครับที่ได้มีโอกาสทำงานให้กับป่อเต็กตึ๊งมาโดยตลอดแล้วก็หวังว่าจะเป็นพลังขับเคลื่อนเล็กๆนะครับในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารอันดีให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อนร่วมชาติของเราได้ทราบข่าวการกระทำความดีของชาวป่อเต็กตึ๊งแล้วก็เข้ามาบริจาคกันมากๆนะครับถ้าพอจะมีเหลือนะครับ
ขออนุญาตบอกบุญเอาไว้เพื่อความเป็นสิริมงคลแด่ทุกท่านที่ได้รับชมคลิปนี้นะครับ เวลานี้มูลนิธิอยู่ระหว่างการก่อสร้างศาลเจ้าไต้ฮงกงสาทรซึ่งกำลังจะกลายเป็นศูนย์รวมใจแห่งใหม่บนถนนเจริญราษฎร์ที่จะมีความกว้างขวางสะดวกสบายสำหรับผู้เดินทางเข้ามาทั้งชาวไทยและต่างชาติ ศาลเจ้าแห่งใหม่นี้ครับเป็นงานบุญครั้งใหญ่ที่หลายร้อยปีจะมีสักครั้งซึ่งพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกท่านครับสามารถร่วมสมทบทุนในการก่อสร้างได้ที่บัญชีออมทรัพย์ธนาคารกรุงเทพสาขาพลับพลาชัยเลขที่ 001 472 515 4 ที่เราขึ้นไว้ให้บนหน้าจอนะครับ ช่วยน้อยหรือให้มากก็ไม่สำคัญเท่ากับหัวใจแห่งความศรัทธาและการมีส่วนร่วมที่จะถูกจารึกเอาไว้เป็นมรดกแห่งบุญกุศลต่อวงตระกูลชั่วลูกชั่วหลานของทุกท่านสืบต่อไปครับ